นี่ไงกูเปิดแผลเลย
หาแต่ตรงนี้มี
หลงเหรอหากูไม่เจอเหรอเพื่อนหา
มานี้ โอ้ยปั่นกันเร็วจังพี่ชาย
ก็มีกันบ้างที่ทอมมม
นี่มาดีๆ แอบอ่ะเดินแอบเหรอเพื่อนเดินแอบเหรอฮะ กูหลอก
ต้องเฝ้าเครื่องนี้ว่ะ เครื่องนี้แรง
มึงทำเป็นเดินเหรอมึงทำเป็นเดินเหรอเพื่อนฮะ พี่เห็นละพี่ล่อมันฮะ พี่เจอมันละ
ทางไม้
อีหนูไปไหนจ้ะลูก ส่วนที่เหลือพี่ลุยเอง
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
อุ้ยกูตีเป็นหินหวดเร็วไป มึงคิดว่ากูหมุนไม่เป็นเหรอเพื่อน โอเคนบ
นั่นไง
แขวนในนั้นเลย พี่เอาเขาเด็ดเอง
แล้วอีกคนอ่ะอีกคนอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ หู
โอ้แล้วไม้อยู่ตรงนี้อีก
อะไรวะน่ะ
ผมมันวิ่งไปโน่นแล้วว่า
นบตรงที่อ่ะเต็มเลยนบ
หมด ไม่ผมนึกว่ามันไม่เจ็บเพราะผมอยู่ระยะไกลไงเมื่อกี้มันมีสองคนนะมันมีไอ้ได้อีกตัวไม่รู้
ไม่ใช่เรื่องดีหรอกอย่าลืมหมดนี้ไม่มีนะทิมลงทิมหลังอะไรทิม
เต็มหัว ใครปลดสเตลวะ
ว้ายติ๊บทำอะไร อ้าว โดดลงมาหาพี่ไหมเอด้า
บ้านใหญ่มีคนบ้านใหญ่มีคน
หมดเลย
กำลังหามุมดูดอยู่ กำลังดูดอยู่ เอ้าโอ้มันวิ่งสวนไปตอนไหนวะ โอ้ยเนี่ยแม่งตัวไม่แดงแล้วอะ
<laughs> กำลังเสกไม้เพื่อนๆเหรอเพื่อนนะกำลังเสกไม้เพื่อน
ไม่คนเหลือแค่นี้แล้วเหรอ เอาว่าไง
<laughs> ทำอะไร